เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมอยู่เลยเดียวเป็นสไตล์บ้านสวน พื้นที่ถึง ห้า ไร่นะครับ พื้นที่ ห้า ไร่ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตอยู่ในชุมชนไม่เปลี่ยวครับ ห้า ไร่ขายแค่ สองล้านสามแสน บาท พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับ ราคาสุดคุ้มครับ ห้า ไร่นะครับ เข้ามาจากทางหลวงชนบท ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง ตัวบ้าน สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำข้างนอกบ้านอีกหนึ่งห้องครับ ห้องโถงใหญ่ๆ บ้านก็ตามนี้ครับ สามารถอยู่อาศัยได้เลย หรือถ้าจะให้สวยหน่อยก็รีโนเวทหน่อยก็สวยเหมือนใหม่ครับ น้ำพร้อม ไฟพร้อม บ่อบาดาลมีสำหรับทำการเกษตรไม่ต้องกลัวขาดแคลน มีทั้งไร่ มีทั้งสวนที่เป็นสวนนะครับ ในสวนก็มีมะม่วง ขนุน น้อยหน่า ส้มโอ พื้นที่ด้านหลังทำการเกษตรได้ ตอนนี้ปลูกข้าวโพดอยู่ครับ เจ้าของปลูกข้าวโพดอยู่ ดินดีน้ำดี อุดมสมบูรณ์ บ้านพร้อมที่ดินครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูกันก่อนได้ แปลงนี้อยู่หนองโอ่ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ